ครับผมวันนี้ก็จะมา ทำเรื่องเกี่ยวกับวิธีการถอด ตู้แอร์รถtoyota altis นะครับ คันนี้ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ ทำการรื้อออกมาก็คือเขาบอกว่าล้างตู้แอร์มาประมาณ1 เดือนนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ทำความสะอาดไอ้เปียกตู้ออกหมดนะครับ ว่าจะเป็น เศษฝุ่นอะไรเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างล่าง เพราะว่าลูกค้าไปล้างมาแบบไม่ถอดตู้นะครับ ซึ่ง รถ toyota altis รุ่นนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับ ไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ นี่คือตัวอย่าง ล้างมา1 เดือนนะครับ ล้างแบบไม่ถอดนะครับ มีผลเสียนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราไม่สะอาดครับ แล้วก็ นี่งานเข้าครับ งานงอกครับ ตู้แอร์รั่วนะครับ จะพามาดูวิธีการถอดนะครับ ก็ขั้นการถอดก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะว่าเราเอา blower พัดลมออกก่อนนะครับ แล้วก็จะถอดลงข้างล่าง เหมือนกับไอ้รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ได้ถอดเยอะนะครับ ก็ถอดประมาณ นี้นะครับ คือเราจะไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ รุ่นนี้ ก็จะถอดแค่ข้างล่างออกประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ถอดคล้ายๆรถตู้คอมพิวเตอร์ ครับ ไม่ได้ถอดยุ่งยากอะไรที่เรา จะไปจำเป็นถอดแบบไปล้างแบบไม่ต้องถอดนะครับเนี่ย มันก็ถอดออกมาง่ายๆครับ ถอดแค่ประมาณนี้ครับ กับ toyota altis นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไม่รื้อเยอะอย่างที่คิดครับผม อันนี้ก็คือเขาไปล้างมา1 เดือนนะครับ ดูสภาพนะครับ ล้างมา1 เดือน ล้างแบบไม่ถอดนะครับ ย้ำคันนี้ไปล้างมาแบบไม่ถอด มันจะมีรอยเห็นไหมครับ รอยที่เขาเอา ลวดอะไรที่แทงเข้าไปล้างครับ มันจะไปโดนคอยเราก็จะล้มๆอย่างนี้ครับ ปัญหาก็คือล้างไม่สะอาดนะครับ แล้วก็มีผลเสีย น้ำยาที่เข้าไปล้างตู้มันล้างออกไม่หมดนะครับ แต่คันนี้ก็คือ งานเข้าครับคอยรั่วครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ชอบล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะครับ สำหรับ toyota altis รุ่นนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับผมก็ฝาก เตือนสำหรับลูกค้าท่านยังไม่รู้นะครับ ก็ เอามาให้ดูนะครับว่าการล้างแบบไม่ถอด ตู้เป็นยังไงครับเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นไงก็เป็นแบบนี้นะครับล้างไม่ออกครับยังไงก็ไม่สะอาดครับ ก็เหมือนกับคนอาบน้ำไม่ถอดเสื้อผ้านะครับ มันจะเป็นยังไงก็ประมาณนั้นแหละครับ สรุปก็คือคันนี้คอยรั่วนะครับผมฝากไปด้วยนะครับ สำหรับการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดจะมีผล แอร์ไม่สะอาด บางทีก็จะเจองานเข้าแบบนี้ครับ ตู้แอร์รั่วของแถม ได้ของแถมมาด้วยนะครับ อันคันนี้ของแถมก็คือตู้แอร์รั่วครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ช่อง น้องใหม่นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ท่านใดที่รู้หรืออะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์ล่างๆไว้ด้วยนะครับผม ครับผม